สวัสดีครับ ผมบิ๊กทรัพย์เกษตรนะครับ วันนี้ช่องบิ๊กทรัพย์เกษตรอยู่ที่สาขาระยองนะฮะ JC Shop สาขาระยอง JC Shop สาขาระยองตั้งอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงข้ามโฮมโปรระยองนะครับ อยู่ตรงข้ามโฮมโปรระยอง วันนี้เรามาลงสินค้านะฮะ
ก็ยังไม่ให้
เกี่ยวกับพวกการเกษตรด้วยนะฮะ นี่ครับ เข้ามานะครับ วันนี้มาเบิกสินค้านะครับ ที่ JC Shop สาขาระยองนะฮะมาพบผู้จัดการด้วยนะครับ วันนี้ ช่องบิ๊กทรัพย์เกษตรนะครับเป็นไงครับสัมภาษณ์ของท่านผู้จัดการสาขาระยองหน่อย เป็นไงพี่ยอดขาย
ถล่มทลายค่ะ
ยอดปุ๋ยเป็นไงบ้างครับ
ดีมาก
ดีโอ้โห <laughs> ดีมากเลยครับพี่เนาะ
ดีมากมาปุ๊บปั๊บจะหมดอีกแล้ว
จะหมดอีกแล้ว
จะหมดอีกแล้วปุ๋ยเลย
เพิ่งมาลงเนี่ยนะพี่
ใช่
โอ้โห ปุ๋ยของสาขาระยอง
เพราะว่าปุ๋ยดีปุ๋ยดีจริงๆอ่ะปุ๋ยของ JC ของบริษัท
เจ
Joy and Coy ดีทุกตัว
ของบริษัทจอยแอนด์คอย JC นะใช่ไหมครับ
ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดดีทุกตัว จ้ะ
มาลงเห็นมาลงเมื่อวานนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องไปเสี่ยงซื้อยี่ห้ออื่น ใช่จะหมดอีกแล้ว
จะหมดอีกแล้วครับทุกท่าน
จะหมดอีกแล้ว
ไม่ธรรมดานะระยองไม่ ต้องห่วงเลยยอดขายสนั่นหวั่นไหวเลยครับ ปุ๋ยมูลค้างคาวปุ๋ย JNC
พาชมไปเลยเห็นไหมสั่งซื้อยาเดิน
วันนี้ก็มาเบิกสินค้าหลายอย่างนะฮะมาเบิกสินค้าหลายอย่างที่ JC Shop นะครับอยู่ตรงข้ามโฮมโปรนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ แวะเวียนมาชมได้นะครับมาเข้ามาทานกาแฟที่สาขาระยองก่อนก็ได้นะครับ ท่านผู้จัดการสาขา และทีมงานคอย ดูแลทุกท่านอยู่นะครับ สาขาระยองก็เป็นอีกสาขาหนึ่งที่ขายปุ๋ยนี่ติดอันดับ หนึ่งอันดับสองของภาคตะวันออกนะครับ เหมือนกับสาขาจันทบุรีนะครับ ขายปุ๋ยดีมากนะครับ เมื่อลงเมื่อวานนี้ก็จะหมดแล้ว จันก็จะหมดเหมือนกันนะครับ ทุกท่าน นี่สาขาระยองมีสินค้าเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะปุ๋ยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ วันนี้บิ๊กทรัพย์เกษตรนะครับ มาเที่ยวมาเบิกสินค้ามาเบิกปุ๋ยไปด้วยครับ ทุกท่านครับ นี่ ดูสิครับ สินค้าเหล่านี้เป็นสินค้ากำลังจัดใหม่นะขายดีมากๆเลยครับจัดของแทบไม่ทันเลย วันนี้อยากบอกทุกท่านว่ามาเที่ยวที่สาขาระยอง อย่าลืมแวะนะครับ ตรงข้ามโฮมโปรระยองของเรานี่เองนะ มีกาแฟอร่อยๆไว้ให้ทุกท่านนะฮะรับประทานครับ นี่กำลังจัดสาขานะครับ นี่ปรับปรุงสาขาใหม่ฮะ ทุกท่านครับมาแวะได้นะครับ บิ๊กทรัพย์เกษตรวันนี้ก็มาเบิกสินค้าที่สาขาระยองเหมือนกันฮะ ปุ๋ยเมื่อวานนี้ก็จัดไปนะครับ4 ตันนะฮะกับ4 ตันนะฮะ วันนี้ก็เข้ามาที่ระยองอีกครับ ก็มาเบิกสินค้าที่นี่อีกครับ ทุกท่าน ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะนะครับ อย่าลืมแวะ มาซื้อสินค้าได้นะครับ มา เบิกสินค้าที่สาขาระยองได้จะเป็นปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยเม็ด J&C ปุ๋ยมูลค้างคาวก็มาเบิกที่สาขาระยองได้ครับตรงข้ามโฮมโปรนะครับทุกท่านนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้มี ผู้นำหรือ ท่านผู้จัดการคอยดูแลนะครับเนี่ยให้ มา หาได้นะครับมาติดต่อได้นะครับบริการประทับใจนะฮะ วันนี้ต้องฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ JC Shop สาขาระยองนะฮะ วันนี้บิ๊กทรัพย์เกษตรก็จะพามาเที่ยวชม อาจจะเป็นภาคตะวันออกก็จะมี JC Shop สาขาระยองJC Shop สาขาจันทบุรีนะฮะ ยอดขายปุ๋ยสนั่นหวั่นไหว เยอะแยะมากมายเลยครับทุกท่านวันนี้ มาใช้บริการได้นะครับ ทั้งปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำนะครับทุกท่าน ถ้าทุกท่านสนใจก็ สอบถามนะฮะ ทางช่อง บิ๊กทรัพย์เกษตรได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการกับทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง บิ๊กทรัพย์เกษตรนะครับขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะฮะอย่าลืมนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้บิ๊กช่องบิ๊กทรัพย์เกษตรด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากๆนะครับ ช่องน้องใหม่แต่ใจรักนะครับที่จะทำ YouTube นะครับ บิ๊กทรัพย์เกษตรนะครับก็จะลืมกดติดตามกดนั้นให้ด้วยนะกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่คอยให้กำลังใจนะฮะ เราก็จะ ทำผลงานนะฮะผลงานดีๆให้กับทุกท่านเนี่ยได้ติดตามรับชมแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้น่าจะมีการเข้าสวนด้วยนะครับเข้าสวนแก้ปัญหาโรคพืชด้วยนะครับ วันนี้ฝากช่อง บิ๊กทรัพย์เกษตรไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ